วันนี้นะคะอยู่ที่บ้านจิกใหญ่นะคะ เป็นแม่งวนสงวนนามสกุลอะไรคะ
จ้ะ จำจิตจ้ะ
นี่ก็เป็นสมาชิกนะคะ กลุ่มทอผ้า
ลายลูกแก้วบ้านจิกใหญ่
กลุ่มทอผ้าลายลูกแก้วบ้านจิกใหญ่แม่กำลังงงอยู่ส่งมุกอะไรไป <laughs> เป็นสมาชิกกลุ่มนะคะ แล้วก็วันนี้จะพามาดูแปลงผักนะคะ แปลงผักของแม่แม่ว่าที่บ้านเนี่ยไม่มีพื้นที่แต่ก็มีพื้นที่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะมาดูว่าปลูกอะไรบ้างนะคะ อันเนี้ยเราปลูกไว้ทำไมแม่
ไว้จะกินในครอบครัวค่ะ
ไว้กินในครอบครัว
แล้วก็เหลือก็แจกญาติพี่น้องกินนำ
แจกญาติพี่น้องได้ขายไหม
บ่ค่ะส่วนมากสิบ่ค่อยได้ขายดอก
เดี๋ยวจะตกใจว่าเห็นเยอะๆ เอ๊ะทำไมมาถ่ายแปลงผักไว้ขาย เขาไม่ได้ขายนะคะ แปลงนี้ไม่ได้ขาย เอาไว้กินในครัวเรือนแล้วก็ไว้แบ่งปันญาติพี่น้องนะคะ สมาชิกในชุมชน เดี๋ยวมาดูแม่พาไปดูหน่อยวันนี้ เป็นไกด์พาทัวร์สวนผักหน่อยซิมีผักอะไร โอ้
ไร้สารเด้อค่ะนอกจากปุ๋ยเท่านั้นที่จะนั่นนะ
ใส่ปุ๋ยอะไร
แฟนเพิ่นสิเอาแต่น้ำหมักฉีด
อ๋อ ฉีดน้ำหมักเนาะ ฉีดน้ำหมัก
จ้า
ใส่ปุ๋ยคอก
จ้า ปุ๋ยขี้หมูค่ะเลี้ยงหมู
อ๋อเลี้ยงหมูก็เลยเอาขี้หมูมาใส่ โอ้นี่
จ้า
โตอยู่ค่ะ โตอยู่ ไหนมีอะไร
นี่ละของไร้สารมันบ่ค่อยงามแม่ค่ะหัวหน้า
โอ้ยดีแล้วค่ะ มันจะได้ปลอดภัย
มันสิบ่ค่อยงามสิบ่หน่วยนั่นคือนั่น
มันไม่งามหรอกแต่มันปลอดภัยค่ะ
จ้า แฟนเพิ่นนี่บ่มักดอกมาบอกให้ฉีดสารเคมีแน่นี่เช้า
ดีแล้วเนี่ยไปบังคับให้เขาฉีดทำไม
ก็บ่ค่อยได้ผลเนาะ
ก็เราไม่ได้ขายเราก็เน้นความปลอดภัยเป็นหลัก นี่ ดีมาก อันนี้นะคะที่เรายืนอยู่เนี่ย เป็นแปลงของแม่ ซึ่งปีที่แล้วเนาะพัฒนาชุมชนมาสนับสนุนอะไรบ้างคะแม่
มันคันค่ะกบหน่อย
อ๋อ บ้านนี้ได้เมล็ดพันธุ์ผักกับกบน้อยนะคะพัฒนาชุมชนเข้ามาสนับสนุนโครงการอะไรคะแม่
จ้ะ เศรษฐกิจพอเพียงมันบอกว่า
ใช่ค่ะแม่ บ้านนี้ได้โครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ปีที่แล้ว ปีนี้ก็มาดูผลงานนะคะ แอบดีใจเหมือนกันนะที่แบบมาส่งเสริมแล้วก็ชาวบ้านเขาก็เอามาทำเอามาต่อยอดนะคะ ได้กินแล้วเนาะ
ได้กินแล้วค่ะ
ได้กินแล้ว <laughs> ดีใจอยู่ค่ะ